ก็จากที่ทุกคนทราบกันนะคะว่าหม้อหุงข้าวบ้านไอโดนไฟช็อตนะคะ เราก็จะทิ้งหม้อหุงข้าวเก่าไปนะคะ หม้อหุงข้าวเก่าเนี่ยใช้มา สิบเอ็ด ปีนะคะ โดยประมาณ ทีนี้ไอก็เลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ไอรอหม้อหุงข้าวตัวใหม่นะคะ ที่ปลั๊กใช้ได้กับในสวีเดนนะคะ ซึ่งไอจะไปซื้อที่อุปกรณ์ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าของของฝรั่งเขานะคะ ทีนี้ช่วงระยะเวลาที่รอหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็เลย จำได้ว่าไอเคยหุงข้าวสวยเนี่ยโดยวิธีการนึ่งตอนสมัยไอเด็กๆนะคะ อันนี้ไอก็ไปหาถาดมาได้ค่ะ เป็นถาดสเตนเลสเนาะ แล้วก็อันนี้ข้าวนี้ไอล้างไปแล้วนะคะ ข้าวประมาณสี่เดซิลิตรค่ะ คือคือประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ โดยประมาณนะคะ เพราะว่าไอตวงแบบไม่เต็มเท่าไหร่ นะคะ อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไอก็จะเติมน้ำเข้าไปนะคะ ตอนนี้เติมน้ำเข้าไปแล้วทุกคน ไอ ให้น้ำมันเหนือข้าว นิดเดียวจริงๆนะคะ ทุกคนเนี่ย จุ่มลงไปก็ยังไม่ถึงข้อมือเลยค่ะ เอาแค่นี้นะคะ เราจะดูว่าข้าวออกมาจะ สวยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไอจะไปใส่ลังถึงเนาะ ไอไม่ได้รอให้หม้อเดือดนะคะ ทุกคน คือไอใส่ไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราปิดฝา แล้วก็ตั้งเวลาไว้ราวๆประมาณเอ่อสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาฝามาปิด ปิดฝานะคะ ตั้งเวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานึ่งข้าวกี่ชั้นนะคะ อย่างไอเนี่ยใช้ซึ้งแค่ชั้นเดียว เพราะนั้นไอจะตั้งไว้แค่สามสิบนาทีแล้วข้าวไอก็ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ แวบ ว้าว ทุกคนดู ข้าวเรียงเม็ดสวยมาก โอ้ยน่าทานมากเลย อืม